สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะเริ่มตัวสะกดมามาตราแม่กนนะคะเอ่อตัวสะกดมาตราแม่กนนะคะเอ่อจะมีนอหนูเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ มีตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานะคะนอหนูนี่ตรงนะคะ ใช้นอหนูสะกดออกเสียง เป็นตัวสะกดในแม่กนนะคะ ส่วนตัวที่ไม่ตรงตามมาตราก็คือมียอหญิง นะคะยอหญิงออกเสียงเหมือนนอหนู นอเนนออกเสียงเหมือนนอหนู รอเรือออกเสียงออกเสียงเหมือนนอหนู รอริงออกเสียงเหมือนนอหนู และรอจุฬาออกเสียงเหมือนนอหนูตัวสะกดนะคะไม่ใช่พยัญชนะต้นนะคะ เพราะนั้นตัวสะกดในแม่กนมีนอหนูตรงตามมาตรา ยอหญิง นอเนน รอเรือ รอริง รอจุฬา ไม่ตรงตามมาตรา แต่อ่านออกเสียงเหมือนนอหนู เราจะรู้ว่าอ่านออกเสียงเหมือนไม่เหมือนนอหนูอย่างไร ก็คือในการเขียนคำอ่าน การเขียนคำอ่านเขียนตรงตามตรงตามมาตราเลยนะคะ คำอ่านกับคำศัพท์ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะตัวนี้ดูนะคะว่าตัวสะกดแม่กนมีตัวอะไรเป็นตัวอย่างนะคะไม่ได้ทั้งหมดแค่ตัวอย่าง อ่าอันนี้ตรงตามมาตรานะคะกโอนกนนะคะนอหนูนี่ตรงตามมาตรา ขอโอนอขนสระโอลดรูปนะคะ จอโอนอจน ซอโอนอซน ตอโอนอตน ทอโอนอทน บอโอนอบน ฝอโอนอฝน เปลี่ยนสระนะคะแต่แม่กนเหมือนเดิมงออานองาน ทออานอทาน นออานอนานให้ดูเพราะมีนอข้างหน้าและข้างหลังนอหนูข้างหน้าคือพยัญชนะต้น ตัวต่อไปนี่คือรากข้างคือเสียงสระอานะคะสระคงรูปและตัวท้ายสีเขียวนี้คือนอหนูเป็นตัวสะกด นะคะแม่กนเวลาอ่านก็อ่านนอ อานอนานนะคะ ยอ อานอยาน หอ อานอหารไม้เอกหาน อ อานออานไม้เอกอาน เปลี่ยนสระนะคะเป็นสระโอ กอโอนอโกนนะคะออกเสียงให้ชัดๆ ขอโอนอโขน สระโออยู่ข้างหน้านะคะพยัญชนะอยู่ข้างหลังแต่เวลาอ่านอ่านพยัญชนะก่อนคอโอนอโคน ทอโอนอโทน เปลี่ยนค่ะอ่าตอนนี้เริ่มตัวสะกดแม่กนที่ไม่ใช่นอหนูสะกด แต่อ่านออกเสียงเหมือนนอหนูอย่างเช่นตัวนี้นะคะคือกออารอการ ถ้าเขียนคำอ่านก็คือกออานอการแต่อันนี้ใช้รอเรือเพราะนั้นมันก็เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือเขียนด้วยตัวรอแต่อ่านออกเสียงตัวนอนั่นเองนะคะกออารอการนะคะ สออารอสารไม่ตรงตามมาตรา หอ อารอหาร วอเอรอเวน คออัวรอควร อ่าเปลี่ยนแล้วนะคะจากรอเรือเมื่อกี้นี้นะคะไม่ตรงตามมาตราออกเสียงเหมือนนอหนูคราวนี้เปลี่ยนเป็นรอริง รอริงก็ยังคงอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูนะคะเรียกว่าตัวสะกดแม่กนไม่ตรงตามมาตราเหมือนกันนะคะรอเรือแล้วมารอริงนะคะกอ อารอการไหมออกเสียงเหมือนนอหนูค่ะแต่ไม่ใช่นอหนูเป็นรอริงตัวสะกดนะคะ เน้นตัวสะกด ขอ อารอขาน ตออารอตาน พอ อารอพาน อ่ะ รอลิงจบไปแล้วนะคะรอลิงอันนั้นคือตัวอย่างมีอีกเยอะนะคะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆทีนี้ รอเรือรอริงมาตัวนี้ยอหญิง นะคะยอผู้หญิงเป็นตัวสะกดแม่กน แต่ยอยักษ์เป็นตัวสะกดแม่เกยนะคะยอเหมือนกันนะคะแต่เวลาออกเสียงตัวสะกดออกไม่ออกเสียงยอนะคะยอหญิงออกเสียงตัวนอค่ะ ยอยักษ์ออกเสียงตัวยอค่ะแม่เกยอันนี้แม่กนนะคะอย่าสับสนระหว่างยอหญิงกับยอยักษ์นะคะเมื่อเป็นตัวสะกดฉะนั้นตัวนี้คือแม่กนไม่ตรงตามมาตรา ขอวออะยอขวัญ ครั้งนะ ขอ วออะยอขวัญ นะสระอะเมื่อมีตัวสะกดเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะคะวอแหวนเป็นตัวควบกล้ำนะ เรียนซ้ำไปซ้ำมาก็น่าจะจำได้แล้วเนาะ ขอวออะยอขวัญนะคะ สออำสำคออะยอคัน นะคะ ออกเสียงนอหนูนะถ้าเธอออกเสียงยอยักษ์จะเป็นคออะยอไข่เพราะนั้นผิดนะคะยอหญิงออกเสียงนอหนูค่ะคออะยอคันนะคะสำคัญ ชออำชำนออายอนานนะคะถ้านักเรียนไม่ได้มองตัวถ้าถ้าอ่านนออายอบางคนอ่านเป็นนาย นายนั่นคือยอยักษ์นะคะอันนี้คือยอหญิงเพราะนั้นต้องอ่านนออายอ นานยอหญิงอ่านออกเสียงตัวสะกด นอหนูนะคะเสียงเหมือนนอหนูนะคะ ชำนาญนะคะ ครูต้องสอนซ้ำนะคะไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนจำไม่ได้ อ่ะคราวนี้เปลี่ยนนะคะเป็นรอจุฬา นะคะรอจุฬาไม่ค่อยมีใช้ มีไม่หลายคำนะคะ วอ อาลอวาน รอจุฬาออกเสียงเหมือนนอหนูวออานอวานวออาลอวาน นะคะถ้านอหนูวานคือเมื่อวานแต่ถ้าวออาลอจุฬาวานหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำเรียกว่าวาฬมันไม่ใช่ปลานะคะมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางคนเรียกปลาวาฬวาฬเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแต่อาศัยอยู่ในน้ำเขาไม่ได้เรียกว่าปลาวาฬแต่เขาเรียกวาฬเฉยๆ นะคะวาฬนะคะ ต่อไป คออูนอคูณนะคะนอเนนนอเนน นอเนนสะกดออกเสียงเหมือนตัวนอหนู หออารอหารรอเรืออีกนะทั้งคู่ไม่ไม่ตรงตามมาตราทั้งคู่เลยอ่านว่าคูณหาร นะสำหรับตัวตัวอย่างตัวสะกดแม่กนนะคะมีทั้งตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานักเรียนก็ต้องจำเอาว่ารอเรือรอริงนอเนนรอจุฬา นะ ยอหญิงเป็นตัวสะกดแม่กนเหมือนกันนะคะเรียกว่าตัวสะกดแม่กนไม่ตรงตามมาตราถ้านอหนูก็คือตรงเป๊ะๆเรียกว่าตรงตามมาตราเนี่ยมันเริ่มยากแค่ตรงนี้เองนะคะไม่เหมือนสี่ตัวที่แล้วที่เรียนมานะคะซึ่งมันมีตัวเดียวแต่ไอ้พวกนี้มันมีเยอะมีหลายตัว นะคะต้องจำด้วยนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ